สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูคลิปตอนที่มานาลงเลยเนี่ยนะก็จะทราบว่าวันนี้คือวันสิ้นปีนะคะของปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะ วันนี้ก็เลยทำให้มานาอยากจะมาทำคลิปแชร์เรื่องนี้กับคุณผู้ชมนะคะ ต้องออกตัวก่อนว่าช่วงสิ้นปีของทุกปีเนี่ยมานาจะชอบแบบว่าใช้เวลาส่วนหนึ่งนั่งคิดนะว่าเหมือน reflect กับตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้มีอะไรที่ดีเกิดขึ้นบ้าง และมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็เลยเหมือนมาเหมือนมาเขาเรียกอะไรมาคัดเลือกเอาว่าอะไรที่ดีอะไรที่ work สำหรับปีนี้ก็จะนำพาไปสู่ปีต่อไปนะ ก็คือ continue doing that นะคะ แต่ถ้าอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ work เนี่ยก็ตัดสินใจว่าเออทิ้งไว้ปีนี้เถอะนะอะไรเงี้ยอย่าลากพามันไปถึงปีหน้านะคะ ก็เลยทำให้มานาอยากจะมาแชร์กับคุณผู้ชมว่าอะไรบ้างที่มานาตัดสินใจว่าควรจะทิ้งเอาไว้ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้มานา list มา สี่ อย่างด้วยกันนะ เริ่มต้นเลยก็คือของที่ไม่ใช้ ถ้าคุณผู้ชมที่เคยดูคลิปที่มานาทำเกี่ยวกับเรื่อง minimalism อะไรเงี้ย คุณผู้ชมจะรู้ว่ามานาเป็นคนที่ชอบทิ้งของที่ไม่ใช้แล้ว หรือว่าพังแล้ว หรือไม่มีประโยชน์แล้ว หรือมันไม่เข้ากับสถานการณ์อะไรสักอย่างกับมานาแล้วนะคะ ก็ ก็คือเหมือนจะไม่ค่อยสะสมของอะไรเงี้ย อย่างที่บอกนะ โดยเฉพาะของที่มันไม่ ไม่มีประโยชน์แล้ว หรือมันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องของ minimalism เนี่ยก็ว่ากันเรื่องนึงว่าโดยปกติจะไม่สะสมจะไม่มี collection อะไรอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางทีของที่เราซื้อมาทั้งปีเนี่ยใช่ไหม เราไม่ได้ตั้งใจจะสะสมมันหรอก เพียงแต่ว่าซื้อมาตั้งใจจะใช้ แต่พอดีมันมีเหตุอะไรสักอย่างทำให้เราไม่ได้ใช้หรือว่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ ช่วงสิ้นปีที่แบบว่าจะมานั่งไล่ดูว่าของอะไรบ้างที่ตรงประเด็นกับที่มานาพูดถึงเนี่ยนะคะ มานาก็ list มาตัวอย่างนะ อย่างเช่นเสื้อผ้าเครื่องสำอาง เครื่องสำอางเนี่ยโดยเฉพาะเลย เพราะว่ามันจะมีวันหมดอายุใช่ไหมคะ ถ้าคุณผู้ชมดูที่ฉลากข้างหลังอะไรเงี้ย มันจะเขียนว่า ทเวล เอ็ม อะไรเงี้ย หรือว่าตัวเลขอะไรก็แล้วแต่หมายถึงว่าผลิตภัณฑ์นี้มีเวลาหนึ่งปี สิบสอง เดือนอะไรก็ว่าไป บางทีเก่ามากแล้วก็นะคะ สมควรจะ say goodbye แล้วก็ไปซื้ออันใหม่แทนนะคะ รองเท้าก็ด้วยนะ เป็นคนที่ปกติพยายามไม่ให้มีรองเท้าเยอะ แต่พอดีว่า มีกิจกรรมหลายอย่างมันก็มีรองเท้างอกขึ้นมาตามกับกิจกรรมที่ทำด้วยใช่ไหมคะก็มานั่งพิจารณานะอะไรเก่าแล้วก็ทิ้งไปอะไรใช้ไม่ได้ซ่อมไม่ได้ก็นะคะทิ้งไปนะ ถ้าเป็นของอย่างอื่นก็เช่นของในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นของที่ใช้ปกติจะใช้ทำอาหารใช้งานทั่วไปอะไรก็ว่าไปหรือของที่เป็น hobby อะไรอย่างเงี้ยอย่างมานามี hobby ก็คือเย็บผ้านะคะจะเห็นว่าเครื่องเย็บเครื่องเย็บผ้าอยู่ข้างหลังนะ ถ้าไม่เคลียร์กองผ้าที่มีนะคุณผู้ชมพูดเลยว่ามันจะแบบว่างอกขึ้นมาเยอะมากนะคะเพราะว่าเวลาเราซื้อผ้ามาตัดอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะมีเศษผ้าเหลือใช่ไหมถ้ามันเหลือแบบพอไปทำประโยชน์ได้ก็ว่าไปแต่ถ้าบางทีชิ้นมันเล็กเกินไปเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์นะพอเก็บเอาไว้เยอะๆมันก็เลยมีเป็นตั้งแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็มานะก็ต้องเคลียร์นะ ทีนี้นอกจากจะเป็นของใช้ที่เป็นสิ่งของที่มานากำจัดแล้วเนี่ยก็มีเรื่องของของที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะอย่างเช่น อีเมลนะ ในช่วงปีนึงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอะไรบางอย่างหลายๆอย่างที่เราไป subscribe นะคะเราไป sign up เอาไว้อะไรเงี้ยเขาก็จะส่งอีเมลมาเป็นประจำใช่ไหมจะโฆษณาจะอะไรก็ว่าไปหรือบางที เราไม่ได้ตั้งใจจะ sign up อะไรหรอกแต่ว่า สิ่งที่เราซื้อหรืออะไรสักอย่างที่เราใช้บริการอ่ะเขาเอาข้อมูลของเราไปขายให้คนอื่นทำให้ ไอ้คนพวกนี้หรือบริษัทเหล่านี้เขาจะส่งอีเมลมาหาเราเพื่อเป็นเหมือนเป็น marketing ของเขาอะนะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่สำหรับมานานะคะรู้สึกรำคาญหูรำคาญตาเพราะว่าอีเมลที่เป็นเรื่องสำคัญเนี่ยมันก็เข้ามาเรื่อยๆเยอะอยู่แล้วใช่ไหมยังมามีพวก junk mail พวกนี้เข้ามาปนอีกมานาเลยแบบว่า ทุกปีจะต้องทำการไล่ดูนะคะแล้วก็ unsubscribe มันให้หมดเลยนะที่เราไม่จำเป็นนะคะจะได้ อ่า mail inbox ของเราโล่งๆนะแล้วก็มีเฉพาะเรื่องที่สำคัญเท่านั้นนะ นอกจากอีเมลแล้วก็มี เอ่อแอปในมือถือนะคะที่ เราไม่ใช้เนี่ยมานะเชื่อว่าเราทุกคนมีแอปที่ว่าเราลงมาแล้วเราก็ลืมใช่ไหมมานะก็ไล่ดูอีกเช่นกันนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ contact list ในโทรศัพท์นี่แหละว่าใครที่เราไม่ได้ติดต่อไปแล้วนะคะเราไม่ได้มีธุระปะปังแล้วก็ลบทิ้งไปบ้างนะคือไม่ทำก็ได้นะมานาไม่ได้บอกว่าคุณผู้ชมทุกคนต้องทำตามแบบนี้ถ้าไม่ทำนี่คือไม่ดีไม่ใช่แต่นี่แค่มานาแชร์ว่ามานาเป็นคนชอบให้แบบ อะไรมันโล่งๆอะนะแล้วก็แบบมีเฉพาะที่จำเป็นมีเฉพาะที่แบบว่าเป็นสาระสำคัญอะไรอย่างนี้ก็เลย มักจะกำจัดเรื่องพวกนี้นะคะ ต่อมาสิ่งที่สองนะคะที่มานาอยากจะทิ้งเอาไว้ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็คือ พอเรากำจัดของที่เป็นของใช้ของสิ่งของรอบตัวแล้วเนี่ย ก็มาดูเรื่องทางใจกันบ้างนะคะดูเรื่องของสุขภาพจิตอะไรเงี้ย มาดูว่าเราเนี่ยยังมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจที่เรายังเก็บเอาไว้ในใจหรือเปล่า หรือว่าเรายังโกรธใครอยู่หรือเปล่าเรายังแค้นใครอยู่หรือเปล่าเรายังคิดถึงใครในแง่ไม่ดีอยู่หรือเปล่าหรือแม้กระทั่ง เรายังรอคำขอโทษจากใครอยู่หรือเปล่า ใช่ป่ะ มานาเชื่อว่าที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราต้องมีสักเรื่องสองเรื่องหรือคนสองคนที่ทำให้เราหงุดหงิดใจนะคะมานาก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องงามยามดีนะที่ว่าสิ้นปีแล้วเนี่ย ก็ควรจะทิ้งเรื่องไม่สบายใจเอาไว้ ทิ้งคนที่ทำให้เราไม่สบายใจเอาไว้ ในปีนี้แล้วเราก็ก้าวต่อไปในปีหน้าด้วยความใจที่แบบว่าเบาขึ้นนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะว่านะไม่ได้บอกว่าคุณผู้ชมต้องทำอย่างนี้ทุกคนอีกเช่นกันนะ เพราะว่า อย่างที่เคยทำคลิปพูดถึงเรื่องการให้อภัยอะไรพวกเนี้ย อ่า มานาเคยพูดเอาไว้ว่า มานาบอกไม่ได้หรอก ไม่มีใครบอกได้หรอกว่าแต่ละคนเนี่ยจะใช้เวลาในการทำใจแล้วก็ปล่อยวางเนี่ยแค่ไหน ใช่ไหมคะ มาแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ แล้วแต่คนน่ะจริงๆ เพราะฉะนั้นพูดให้ฟังเฉยๆว่าถ้าเรามานั่งพิจารณาแล้วอะไรที่เราปล่อยวางได้ก็ปล่อยอะไรที่ไม่ได้จริงๆก็เก็บไว้ก็ได้ แต่ว่าพูดให้ฟังว่านี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มานาพยายามจะทิ้งเอาไว้ในปีนี้นะคะ สิ่งที่สามที่มานาจะทิ้งเอาไว้ในปีนี้ก็คือปล่อยคนที่ไม่ดี กับตัวเราเนี่ยเอาไว้ปีนี้ คือถ้าเรายังคบเขาต่อไปในปีหน้าเนี่ย มันก็มีโอกาสสูงว่าปัญหาที่เราเจอกับเขามาทั้งปีเนี่ยมันก็จะยังเพิ่มปัญหาเข้าไปต่อนะคะในปีหน้าใช่ไหมคือมันก็ยังมีเรื่องมาเรื่อยๆเพราะว่า เรื่องมันมาจากเขาอะดราม่ามันมาจากเขาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือจะเล่าให้ฟังตัวอย่างนะคะมานาเคยทำคลิปเกี่ยวกับ เพื่อนที่มานาเลิกคบไปแล้วนะเดี๋ยวจะใส่ลิงก์เอาไว้ในตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะเผื่อใครยังไม่เคยดูนะ ที่เลิกคบเนี่ยเพราะว่าเขาทำสิ่งที่ขัดกับ core value ของมานาแบบว่าจังๆเลยนะคือ เขายังไงเดี๋ยวเรามามานาเข้าใจว่าคนเราทุกคนแหละมีมีเขาเรียกว่า quirky thing อ่ะมีแบบ อะไรนิดหน่อยที่แบบ ทำให้คนอื่นไม่พอใจทำหรือไปขัดใจคนอื่นอะไรเงี้ยอันนี้คือเรื่องปกติเราจะมาถูกใจกันทุกอย่างทุกเรื่องมันไม่ได้หรือกับทุกคนไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมันเป็นเรื่องที่แบบ เออมันไม่ได้เสียอะไรยังไงมากอย่างเงี้ยมันก็โอเคใช่ป่ะก็ปล่อยปล่อยไปใช่ไหมแต่ถ้าแบบเรามี core value อะไรสักอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากอะไรเงี้ย แล้วเขาทำ ขัดสิ่งที่เขาทำมันขัดกับ core value เนี่ยอันนี้มานะถือว่าแบบ คงคบต่อไปยากนะคะ กรณีนี้นะคะ core value ที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของความจริงใจใช่ไหมคือมานามองว่าถ้าเป็นเพื่อนกันเนี่ยคบกันควรจะคบด้วยความจริงใจ ถ้าคนไหนไม่มีความจริงใจให้เนี่ยก็ไม่สมควรที่จะได้ตำแหน่งเป็นเพื่อนของมานานะคะใครยังไม่เคยดูคลิปนี้เดี๋ยวมานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะอย่างที่บอกนะ เอาเป็นว่าสิ่งที่เขาทำและพฤติกรรม ที่มองย้อนกลับไปเนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่า เรากับเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์เนี่ยไม่เท่ากันคือเขามีความเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เลยเลือกเอาผลประโยชน์ของเขามาก่อนเสมออะไรประมาณนี้ ทีนี้ ประเด็นที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือว่าใช่ว่ามานาเลิกคบเขาไปแล้วในปีนี้นะแต่ว่าพอดีว่ามีคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะ ไม่เกี่ยวข้องกันเลยโดยตรงอ่ะแต่เขาได้ยินเรื่องนี้มาเขามาพูดกับมานาว่าเหมือนพยายามมาเกลี้ยกล่อมกับมานาว่าเออให้อภัยเขาไปเถอะกลับไปคบเขาเถอะแบบเป็นเพื่อนกันอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็น่าเสียดายนะเคยเป็นเพื่อนกันมาอะไรประมาณนี้ มานาเก็ตนะสิ่งที่เขาจะพูดอ่ะแต่ว่า มานาอยากจะบอกกับคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า เรา ยังไงเดียไม่มีใครมาบอกเราได้หรอกว่า เราควรจะทำยังไงหรือไม่ควรจะทำยังไง คนที่มาพูดอย่างเงี้ยคือพูดง่าย ก็กลับไปคบกับเขาสิ ไปเคยเป็นเพื่อนกันมาก็เป็นเพื่อนกันต่อไปก็แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย คนที่พูดง่ายๆแบบเนี้ยเขาพูดง่ายเพราะอะไรคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มา มีส่วนได้ส่วนเสียหรือมารับผลกระทบรับผลเสียจากเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นใช่ไหมว่า สมมุติว่าเออเรื่องนี้เกิดขึ้นในอดีตโอเค เราให้อภัยกลับมาคบกันใหม่ ถ้าคนนี้ยังไม่เปลี่ยนนิสัยยังไม่เปลี่ยนการปฏิบัติตัวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีปัญหามาอีก แล้วถามว่าคนที่ต้องมารับผลเสียคือใคร คือเราใช่ไหม เราที่เชื่อคนอื่นว่าควรจะกลับไปคบกับคนนั้น แต่คนที่พูดพูดง่ายๆว่าก็กลับไปคบกันสิอะไรอย่างเงี้ย เขาพูดง่ายเพราะเขาไม่ได้มามีส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้มารับผลกระทบอะไรกับเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เรารู้ดีที่สุดนะว่า เราควรจะอยู่หรือเราควรจะไปนะ ประมาณนี้ แล้วกรณีนี้คือ มานาก็อุตส่าห์ เหมือนเฟดตัวออกไปแล้ว ยุติความสัมพันธ์ไปแล้ว ต่างคนก็ต่างไปใช้ชีวิตแฮปปี้แล้วอะไรเงี้ย มานาคิดว่าจะให้กลับมาคบอีกเนี่ย ก็ได้ต่อก็ต่อเมื่อนะคะ ก็ต่อเมื่อเขาแสดงให้เห็นว่า เขาไม่มีความเห็นแก่ตัวอีกต่อไปแล้ว เขาคบมานาด้วยความจริงใจ เขารู้ตัวแล้วว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันผิด และมันมีผลกระมันมีผลกระทบต่อมานาขนาดไหน ถ้าเขายังไม่แสดงให้เห็นถึงสิ่งเหล่านี้ จะให้มานากลับไปคบยังไงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เนี่ยก็อยากจะเหมือนเน้นว่าสิ่งที่ควรจะทิ้งเอาไว้ในปีนี้ข้อที่สามก็คือคนที่ไม่ดีกับชีวิตของเรา ไม่ดีกับสุขภาพจิตของเรา ไม่ดีกับสุขภาพกายของเรา หรือสุขภาพในกระเป๋าตังค์ของเรา อะไรก็แล้วแต่คนที่ไม่ดีกับเราอ่ะ หรือคนที่ไม่หวังดีกับเราก็ได้นะคะ ก็ควรจะปล่อยทิ้งไว้ในปีนี้นะ ไม่ควรจะพาปัญหาไปสู่ปีหน้านะ โอเค ต่อมาสิ่งสุดท้ายที่มานาอยากจะทิ้งเอาไว้ในปีนี้นะคะ ก็คือพฤติกรรมที่ไม่ดีของเราเองเนี่ยแหละค่ะ <laughs> เราตัดนู่นนี่นั่นออกไปแล้วอย่าลืมมองดูนิสัยเสียของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราทิ้งนิสัยเสียไปได้เร็วเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเร็วเท่านั้นนะ พูดเลยว่าปีก่อนๆหน้านี้มานาบกพร่องเรื่องการออกกำลังกายนะคะ เพราะว่า ยุ่งกับหลายๆเรื่องนะ เรื่อง รู้อยู่แล้ว แพนเดมิก <laughs> หน้าที่การงานย้ายประเทศ หางานใหม่อะไรเงี้ย คือแบบ เก็บเงินพยายามเหมือนสร้างชีวิตให้มั่นคง แล้วบางทีเรายุ่งกับเรื่องการใช้ชีวิตมากๆ เราก็ละเลยสุขภาพของเราไปก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ปีนี้ทั้งปีมานาก็พยายามแก้เรื่องนี้นะ ดีขึ้นใช่ แต่ว่าก็ยังไม่ดีที่สุดเท่าที่มานาจะทำได้นะ ก็เลยคิดว่า ควรจะ พิจารณาว่าอะไรที่ทำให้มานาไม่ได้ออกกำลังกายเยอะอย่างที่อยากทำในปีนี้ แล้วผลคำ คำตอบที่ได้กับตัวเองก็คือว่า คำแก้ตัว <laughs> สามคำนี้เลย คำแก้ตัว อย่างเช่น อ๋อ วันนี้เหนื่อยอ่ะ ไม่ ไม่เอาอ่ะ เหนื่อยพอแล้ว ไม่มีแรงออกกำลังกาย อ๋อ วันนี้อากาศร้อนไป ไม่อยากออกกำลังกาย อ๋อ วันนี้อากาศหนาวไป ไม่อยากออกกำลังกาย อ๋อ วันนี้ฝนตก ไม่อยากออกกำลังกาย มันจะแบบว่ามีคำแก้ตัวให้ตัวเองเสมอว่า มันมีสาเหตุที่ทำให้เราไม่ควรออกกำลังกายนะคะ เพราะฉะนั้น มานาก็จะต้องแก้ปัญหานี้ในปีหน้านะ จะได้ไม่เอานิสัยเสียนี้ไปใช้ต่อนะคะ อีกอย่างนึงที่อยากจะแก้นิสัยเสียของตัวเองก็คือว่ามันไม่ถึงกับนิสัยเสียหรอกแต่แบบ มันไม่ได้ในไม่ได้ในระดับที่มานาอยากจะได้ก็คือในเรื่องของการพูดว่า มานาดีขึ้นแล้วในเรื่องของการเลือกที่จะพูดอะไรและเลือกที่จะไม่พูดอะไรนะคะ เมื่อก่อนคือแบบด้วยความที่เป็น codependent ก็จะไม่กล้า ปิดบังใครไม่กล้าแบบที่จะไม่บอกอะไรใครอะไรเงี้ยคือถ้าถามมาก็จะบอกหมดซึ่งพูดเลยว่าถ้าคนนั้นไม่หวังดีกับเราเนี่ยเราเท่ากับว่าเหมือนเรายื่นอาวุธให้เขามาแทงเราข้างหลังเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาผ่านไปหลายปีมานะก็พยายามแก้เรื่องนี้ด้วยการที่ระวังหรือคิดคิดให้ดีก่อนจะพูดว่า สิ่งที่เราจะพูดไปเนี่ยเขาต้องรู้ไหม แล้วมันจะเป็นผลเสียกับเรายังไงไหมเขาจะกลับมาเอามาทำร้ายเราได้ยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ดีแล้วแต่ ประเด็นมันอยู่งี้คุณผู้ชมเวลาที่เราเลือกที่จะไม่พูด สิ่งที่เราที่ที่เขาถามแล้วเราอยากเขาเขาอยากจะรู้แล้วเรา ไม่อยากจะพูดเนี่ยเออ เราไม่พูดก็ได้ใช่แต่ถ้าไม่พูดไม่ไม่ตอบคำถามเขาอะแล้วเราจะยืนเงียบเฉยๆมันก็ตลกอีกใช่ไหมคะเราก็ต้องหาวิธีพูดอะไรก็ได้ที่มันเป็นคำตอบที่ทำให้เขาพึงพอใจแต่เราก็ยังคงไว้ซึ่งสิ่งที่เราไม่ควรจะพูดใช่ไหมว่าเราไม่หลุดปากพูดออกไป ไอ้ตรงนี้แหละที่มันยากนะแล้วมานาก็พยายามจะหาวิธีปรับปรุงตัวหรือว่าแก้ไขนะคะหรือว่าเพิ่มพูนทักษะตรงนี้มันเป็น มันเป็นทักษะหรือศิลปะในการพูดอย่างหนึ่งนะที่ ที่ตอบคำถามโดยที่ไม่ได้ตอบคำถามอะ จริงๆคนที่เราควรจะเลียนแบบก็คือพวกเหล่า ซี อี โอ นะคะแล้วก็นักการเมือง <laughs> เขาจะเก่งมากเรื่องที่แบบว่า ถูกนักข่าวถามคำถามยากๆใช่ไหมหรือพนักงานในบริษัทถาม ซี อี โอ คำถามยากๆเงี้ยเขาก็จะแบบมีวิธีตอบที่พูดอะไรไปเรื่อยๆๆเราฟังแล้วเหมือนเขาตอบแต่พอมาคิดดีเขาไม่ได้ตอบอะไรเลยอะใช่ไหมคะโอเคเรื่องนี้มานาก็อยากแก้นะ เอาล่ะสิ่งที่มานาไม่อยากจะเอาไปสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะจะทิ้งไว้ปีนี้ก็มีดังนี้สี่อย่างด้วยกันที่เล่าให้ฟังนะคะมานาก็หวังว่าสิ่งที่แชร์กับคุณผู้ชมมาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะแล้วในเมื่อเราทิ้งสิ่งไม่ดีไว้ปีนี้แล้วนะคะปีหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันว่า แล้วเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะที่จะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะคือบางคนก็ตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้ฉันอยากได้นั่นนี่อยากประสบนั่นนี่อะไรก็ว่าไปใช่ไหมเหมือนมานาก็เซตโกให้ตัวเองหลายอย่างเหมือนกันนะปีหน้าที่จะมาถึงนี้นะคะ หรือบางคนก็มีแบบว่า New Year Resolution อะไรอย่างเงี้ยมานาจะมาเล่าให้ฟังว่าเราจะมีวิธีการทำยังไงเป๊ะๆเลยนะให้ได้ในสิ่งที่คุณอยากจะได้นะคะโอเคค่ะ เอาเป็นว่าก่อนจะจากลาไปขออวยพรคุณผู้ชมนะคะว่าขอให้ คุณผู้ชมเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญนะคะมีแต่สิ่งดีๆและคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะและที่สำคัญที่สุดขอให้มีสุขภาพแข็งแรงตลอดปีนะคะขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ